สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลมผ่านดินนะครับ ช่องของเราก็ได้จัดทำขึ้นมาสำหรับสมาชิกทุกท่านนะครับ ใครที่ดู EP นี้เป็น EP แรกนะครับสามารถเข้าไปดูได้ที่ช่องนะครับ กดตรงช่องนะครับแล้วก็เข้าไปดูที่ playlist นะครับ ผมได้ทำ playlist แยกเอาไว้ให้นะครับตั้งแต่เรื่องสูบมือนะครับ แปลงเป็นเบอร์2นะครับ แล้วก็ วาล์วเยอรมันนะครับตะบูพับนะครับผม ทุกอาการทุกปัญหาผมรวบรวมเอาไว้แล้วนะครับ แล้วก็การ test ลูกนะครับ30 เมตรถึง50 เมตรนะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นเจ้าตัว M4 นะครับ EP ที่แล้วนะครับเราได้พูดถึงเรื่องค่า CG นะครับของลูกนะครับ เอาเป็นว่านะครับ ผมจะพูดถึงเรื่องลูกนะครับเป็น เรื่องแรกนะครับในปีนี้นะครับ เรื่องลูกนะครับผมได้ทำเอาไว้อยู่ทั้งหมด8 EP นะครับ EP แรกจะเป็น EP ของค่า CG นะครับทำไปแล้วนะครับ EP ต่อมาครับ จะเป็นการ แทงลูกผ่านลำนะครับ EP นี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการแทงลูกผ่านลำนะครับ EP นี้ผมจะสอนตัวนี้ก่อน นะครับ EP หน้านะครับมันจะมี เรื่องให้พูดเยอะนะครับการแทงลูกผ่านลำสำคัญนะครับ การแทงลูกผ่านลำนะครับ ผมจะแบ่งเป็นวิธีอยู่3วิธีนะครับ วิธีแรกคือการแทงนะครับแทงลูกนะครับให้ผ่านลำโดยใช้ ไม้แขวนเสื้อนะครับเราไปหาไม้แขวนเสื้อมานะครับแล้วก็ ดัดมันตรงนะครับ หรือว่าท่านจะใช้ตะเกียบนะครับ นี่เป็นตะเกียบหมูย่างนะครับที่เรากินแล้วเราทิ้งนะครับตะเกียบตัวนี้ วิธีแรกนะครับในการแทงลูกผ่านลำนะครับ ทำไมเราถึงต้องแทงลูกให้ผ่านลำนะครับสาเหตุก็เกิดจาก เราต้องดูว่าลูกที่มันแทงผ่านลำมันมีรอยไหมนะครับหรือว่ามันมีเศษ อะไรมาติดตรงลำไหมนะครับ หรือว่าลูกเราที่มันวิ่งผ่านลำมานี่มันจะกินเกลียวครบไหม นะครับนี่คือสาเหตุที่เราต้องทำนะครับลูกทำกลุ่มได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวนี้นะครับ ลำแรกนะครับให้เราเอาลูกมานะครับ ป้อนใส่รังเพลิงนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับเสร็จแล้วก็ไม้แขวนเสื้อนะครับ เราแทงไปครับ กดลงไปนะครับแรกๆจะกดยากหน่อยนะครับ โอเคนะครับเริ่มมาแล้วครับ นี่ครับ ออกมาแล้วนะครับ โอเคครับ ผมจะให้ดูนะครับ ให้ดูท่านอาจจะมองไม่เห็นนะครับผมต้องใช้แว่นขยายนะครับ สักครู่นะครับ แสงไม่พอนะครับ โอเคครับเอาเป็นว่า ท่านมองเห็นไหมครับ การกินเกลียวของลูกนะครับ เดี๋ยวผมรอให้กล้องโฟกัสก่อน สักครู่นะครับ โอเคนะครับนี่นะครับ ผมใช้แว่นส่องพระนะครับในการทำนะครับเห็นไหมครับ ลูกกินเกลียวนะครับ ตัวนี้เป็นเกลียวตัวนี้เป็นลำที่ผมได้มาจาก Lazada นะครับ ปกติแล้วเกลียวมันจะไม่สวยขนาดนี้นะครับตัวนี้ผมแต่งลำเองนะครับ เห็นไหมครับ แทงมาเกลียวต้องกินนะครับให้เต็มนะครับ เดี๋ยวผมจะแทงผ่านลำของท่านลมเหนือให้ดูนะครับว่าลำดีนะครับตัวนี้เพิ่งได้มาใหม่นะครับ ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เมื่อกี้เป็นลำจาก Lazada นะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ เอาลูกมานะครับ ลูกใหม่นะครับ มาป้อนนะครับ นี่ครับเราใช้ไม้แขวนเสื้อนะครับยัดนะครับ ยัดเสร็จนะครับเดี๋ยวไม้ก็ ใช้นะครับตะเกียบนะครับ ตะเกียบยัดนะครับ จะดันแล้วค่อยดันออกมานะครับ ไม่พอต้องเอาตะเกียบต่อเพิ่มนะครับ ออกมานะครับ เรามาดูลำของท่านลมเหนือนะครับว่ากินเกลียวยังไง เมื่อเทียบกันกับลำจาก Lazada นะครับ โอเคนะครับของท่านลมเหนืออยู่ฝั่งซ้ายนะครับ เห็นไหมครับการกินเกลียวนะครับ ลำของท่านลมเหนืออยู่ฝั่งซ้ายนะครับ กินเกลียวสวยคมนะครับ ตัวนี้จาก Lazada นี่ผมได้มาใหม่ๆนี่อย่างเละเลยนะครับ ผมแต่งเองนะครับตัวนี้ มัน ก็ใช้งานได้ดีขึ้นนิดนึงนะครับ แต่สังเกตของท่านลมเหนือนะครับผมจะให้ดูเต็มๆนะครับ นี่ครับ ตามของเขาจะกินเต็มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตูดนะครับ กระโปรงแล้วก็หัวนะครับ นี่ครับกินเต็มเลยนะครับ อย่างสวยนะครับตัวนี้ นี่นะครับผมเลยแนะนำว่าเวลาท่านซื้อลำนะครับ ให้ซื้อลำที่มันดีนะครับ ผมพอดีผมไม่ได้ถ่ายรูปเอาไว้เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปเอาไว้ให้นะครับว่า วันแรกที่ผมได้ลำเจ้าตัวฝั่งขวานี้มาหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ผมแทงลูกผ่านลำมา มันไม่สวยนะครับมีการสะดุดเยอะนะครับอันนี้ผมแต่งแล้วนะครับ ดีขึ้นมาเยอะนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ ของท่านลมเหนืออยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งขวายังกินลูกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมีขี้ตะกรวดเต็มไปหมดนะครับ ขนาดผมแต่งแล้วนะครับเนี่ย ส่วนวิธีการแต่งลำนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนใน EP ต่อไปนะครับว่าแต่งยังไง เห็นไหมครับ โอเคครับ เราแทงลูกผ่านลำเสร็จนะครับ ต่อไปเป็นวิธีที่สองนะครับ ในการที่จะ ดันลูกให้ผ่านลำนะครับ โดยนะครับ มันหนักนะครับผมขอเอาออกไปก่อน ท่านใดนะครับท่านไหนนะครับที่มีเจ้าตัวรถค้อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้ท่านทำวิธีที่สองนะครับโดยการนะครับ ให้ท่านป้อนลูกนะครับเข้าไป ในรังเพลิงนะครับ ป้อนเข้าไป นะครับ ป้อนลูกนะครับเข้าไปเสร็จนะครับ ให้ท่านค่อยๆกดนะครับ กดตัวขึ้น กดตัวรถค้อนนะครับ กดนี้นะครับ กดอย่างเงี้ย ตรงนี้นะครับตรงปลายนี่ต้องหาผ้านะครับมาเอาผ้ามานะครับ ทำอย่างนี้ นะครับมาลองไว้นะครับแล้วก็กด ตรงรถค้อนนะครับค่อยๆกดนะครับ ให้กดลงไปอย่างเงี้ย มันจะดันลูกนะครับผ่านลำนะครับ ออกมานะครับเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี่คือวิธีที่สองนะครับ ส่วนวิธีที่สามนะครับ ใครที่ไม่มีตัวรถค้อนนะครับให้ท่านยิงนะครับ ยิงโดยการขึ้นป้อนลูกนะครับ ป้อนลูกนะครับแล้วก็ยัดนะครับ ยัดลูกเข้าไปนะครับ เอาเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านเอาผ้านะครับหนาๆนะครับ ถ้ามีไอ้พวกกางเกงยีนนะครับ ยิ่งดีนะครับ ผ้านะครับ มาชุบน้ำนะครับ แต่น้ำนี่ต้องเยอะนะครับ อันนี้ผมเอามาทำไว้ให้ดูเฉยๆนะครับ ต้องเป็นตุ่มต้องเป็นอะไรอย่างนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตรงขันนี่ผมไม่เคยลองนะครับ ตัวนี้น้ำเต็มขันนะครับ น้ำเต็มขันแล้ว ผ้าตรงนี้ต้องหนานะครับ ท่านลองไปดูนะครับ ว่าน้ำเต็มขันกับผ้าหนามันจะได้ไหมแต่ผมคิดว่าได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านยิงนะครับ กดยิงเลยนะครับ ยิงปั้งนะครับ กดยิงปั้งเข้าไปนะครับ ลูกมันจะออกมานะครับ แต่ระวังขันแตกนะครับ <laughs> หลายท่านอาจจะโดนแม่ด่าได้นะครับ ว่าขันแตกนะครับ ท่านต้องหาผ้าหนานะครับ ลูกก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือวิธีการแทงลูกผ่านลำนะครับ มีอยู่3วิธีนะครับ แต่วิธีที่ น่าจะง่ายที่สุดก็คงจะเป็นตัวรถค้อนนะครับ ง่ายๆหน่อยนะครับ ถ้าเป็นตัวลำตรงนี้เราต้องถอดลำออกมานะครับ มันอาจจะยากหน่อยนะครับ ต้องถอดลำต้องถอดอะไรออกมา อันนี้ผมทำ EP นี้ขึ้นมานะครับ เพราะว่า หัวข้อต่อไปนะครับ เราจะพูดถึงเรื่องขนาดลูกนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ขนาดลูกนะครับ โอเคนะครับ EP นี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่านี่ก็ 11 นาทีแล้ว อาจจะเสียเวลาตอนที่ เซตเจ้าตัวนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ ผมก็ไม่ค่อยมีเวลามาทำนะครับ ผมติดงานประจำนะครับ แล้วก็มาติดเรื่องรถนะครับ รถยังไม่เสร็จตัวนี้ครับ ก็วันนี้มีลูกค้านะครับท่านหนึ่งจากฝั่งเหนือนะครับ ได้ลูกมาขอสั่งลูกไป2ตลับนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่อุดหนุนช่องเรา ลูกตอกนะครับ ของเราก็มีอยู่เรื่อยนะครับ ตอนนี้กำลังจะมีลูกสลักนะครับ ผมกำลัง test อยู่นะครับกำลัง test อยู่ แล้วก็ให้สมาชิกหลายท่านช่วยกัน test นะครับ19 เกรนนะครับ20 เกรน21 เกรน23 เกรนนะครับใกล้จะมาแล้วนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ลูกสลัก ลูกนะครับ ตอนนี้มันมีเยอะนะครับ ผมบอกได้เลยว่ามันมีเยอะมีหลายค่ายนะครับ ไม่ต่างกันนะครับความแม่น แต่ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับว่าจะ อุดหนุนใครนะครับ ถ้าอุดหนุนทางช่องก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ลูกของเราก็จะพยายามปรับแต่งเข็มให้มันดีที่สุดให้ทุกท่านได้ใช้งานให้ดีที่สุดนะครับ อาจจะมีบกพร่องนิดๆหน่อยๆก็ ขออภัยนะครับ ในส่วนนั้นนะครับผม ส่วนลูกนะครับ ที่ได้ไปนะครับ มันอาจจะ มีความเงานะครับ ผมได้ทำการ พ่นสเปรย์นะครับซิลิโคนนะครับหลังจาก EP นี้ไปนะครับ พอดีมันหมดนะครับ ลูกค้าที่ได้ก่อนหน้านี้นี่ อาจจะไม่ได้พ่นไปเลยครับถามว่าข้อดีในการพ่นซิลิโคนนะครับคืออะไรนะครับ ผมจะพ่นซิลิโคนให้กับลูกนะครับก่อนแพ็คนะครับ จะทำให้ลูกมีความเงานะครับ ลื่นนะครับแล้วก็รักษา O-ring นะครับ O-ring จุดไหนนะครับ O-ring จุดนี้นะครับ O-ring ในบูชนะครับมันจะมี O-ring อยู่ตัวหนึ่งเวลาลูกมันวิ่งผ่านนะครับ ถ้าเราเคลือบซิลิโคนให้นะครับ O-ring ตัวนี้มันจะมีน้ำมันหล่อลื่นนะครับมีน้ำซิลิโคนนะครับหล่อลื่น จะทำให้ซิลิโคนเนี่ยใช้งานได้นานนะครับแล้วก็ ลำของท่านก็จะเคลือบซิลิโคนเอาไว้นะครับ เวลาลูกวิ่งผ่านมันก็จะวิ่งง่ายนะครับผม โอเคนะครับ EP นี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ EP หน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ